สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูข่าวนะครับมีสวคนหนึ่ง อภิปรายในสภานะครับยังดุเดือดเผ็ดมัน อภิปรายถึงรัฐมนตรีชาดานะครับ นะซึ่งเคยเป็นนักเลงเก่าของจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกำลังทำหน้าที่ปราบผู้มีอิทธิพล ผมดูท่านสวท่านนี้ อภิปรายในสภาแล้วเนี่ยแม่ดูแล้วท่าทางขึงขังครับ นะท่านบอกว่าชาดาเป็นผู้มีอิทธิพลที่จังหวัดอุทัยและ เอาชาดามาปราบผู้มีอิทธิพลจะทำได้หรือ จะเป็นไฟไหม้ฟางไหมอะไรอย่างงี้นะ คุณชาดาก็ตอบ ว่าเขาจะต้องดำเนินการเด็ดขาดเอาตัวเข้าคุกตรวจสอบเส้นทางเงินนะยึดทรัพย์ให้หมด ผมฟังมันดูก็เข้าท่าเข้าทางนะ <clears throat> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วยังต้องให้โอกาสรัฐมนตรีชาดาในการปราบผู้มีอิทธิพลต่อไปก่อน ผมว่า ก็ดูเข้าท่าเข้าทางอยู่ แต่คราวนี้ก็ปรากฏ <coughs> สมาชิกวุฒิสภาของคุณสวที่ไม่ได้มาจากประชาชนมาจากประยุทธ์กับประวิตร เมื่อวานดูข่าวผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่านะ มีสวคนหนึ่งไปยืนร้องไห้ร้องห่ม ในสภา นะครับเนื่องจากว่าตำรวจ เขามีหนังสือไปถึงประธานวุฒิสภาจะขอตัวมาดำเนินคดีฟอกเงินคดีสมคบยาเสพติด นะ ก็มีสวที่จะโดนส่งตัวไปพบตำรวจเนี่ยสะอึกสะอื้น นะหลายๆเรียกหลายๆคนเรียกว่าสวคนดี ปรากฏ สมาชิกวุฒิสภามีมติท่วมท้นครับ ไม่ อนุญาต ให้ส่งตัวสวคนดีคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดข้อหาสมคบนะ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 127 ไม่ยอมส่งตัวเป็น ไปดำเนินคดีไม่ยอมส่งตัวให้ตำรวจครับก็คือดำเนินคดีไม่ได้ระหว่างสมัยประชุมอ้างเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเหมือนกัน พี่น้องครับ ผมดูเนี่ยลีลาของสวเนี่ยนะสวคนแรกบอกว่าชาดาเป็นผู้มีอิทธิพลจะปราบผู้มีอิทธิพลในการได้ไหม พอมาดู คดีที่สองเอ้าสวไม่ส่งตัวสวที่เป็นผู้ต้องหาคดีสมคบยาเสพติดฟอกเงิน ใครคือผู้มีอิทธิพลกันแน่ครับพี่น้องครับจุกรูจุกรู